สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพามาชมวิธีการตัดแต่งกิ่งมะนาวให้เขาออกลูกให้เรากินตลอดทั้งปีเลยค่ะ มะนาวไม่ว่าจะปลูกกินเองหรือว่าปลูกเพื่อการค้า เราจะตัดแต่งกิ่งในช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหาค่ะ หลังจากนั้นก็จะใช้เวลาประมาณสี่เดือน เขาก็จะออกดอกออกลูก เขาจะมีลูกให้เราเก็บในเดือนพฤศจิกาค่ะ ซึ่งช่วงนั้นจะมีมะนาวที่ราคาแพงพอดีค่ะ เรามาชมวิธีการตัดแต่งกิ่งกันเลยค่ะ เราจะเริ่มที่โคนต้นเขาก่อนค่ะ เราจะตัดกิ่งที่เป็นขี้กาก กิ่งกระโดง กิ่งขวางออกให้หมดค่ะ กิ่งขี้กากนั้นเขาก็จะไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นกิ่งแห้งๆค่ะ เมื่อเขามีกิ่งแห้งทับซ้อนกันจำนวนที่เยอะ ก็จะทำให้มะนาวของเราไม่ออกลูกค่ะ เราจะตัดเพื่อให้แดดนั้นส่องถึงค่ะ เมื่อแดดส่องถึงโรคและแมลงก็จะไม่ค่อยมีค่ะ ทำให้มะนาวของเราสามารถแตกใบอ่อนและออกลูกให้เราในจำนวนที่เยอะมากเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ ทำแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีดอกและมีลูกให้เราในจำนวนที่เยอะเลยค่ะ เราตัดแต่งกิ่งไปตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโล่งแล้วค่ะ และเราก็จะเล็มให้รอบๆต้นเลยค่ะ เราจะตัดกิ่งที่เป็นขี้กากทิ้งให้หมดค่ะ กิ่งที่ฝางๆด้วยค่ะ เป็นกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ นี่คือกิ่งฝางค่ะ จะเป็นกิ่งที่แห้งๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ปลูกมะนาวจะสังเกตเห็นที่ต้นเขาจะมีขี้กากค่ะ ขี้กากก็จะขึ้นอยู่ตามกิ่งค่ะ กิ่งเหล่านั้นเราจะตัดทิ้งให้หมดค่ะ เมื่อเราตัดข้างล่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูช่วงข้างบนค่ะ ข้างล่างนั้นก็จะค่อนข้างโปร่งแล้วค่ะ นอกจากเราจะตัดแต่งกิ่งที่เป็นขี้กาก กิ่งกว้างๆออกหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ เล็มยอดเขาด้วยค่ะ เล็มยอดเพื่อให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เมื่อเขาแตกขึ้นมาใหม่ เขาก็จะเป็นดอกให้เราเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะตัดแต่งกิ่งข้างบนแล้วค่ะ ส่วนมากกิ่งขี้กากเขาก็จะอยู่ช่วงข้างล่างค่ะ วิธีการตัดยอดนั้นเราจะเลือกตัดยอดที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะ เราจะเล็มยอดนั้นทิ้งออกไปค่ะ ช่วงเวลาไม่นานเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ เมื่อเขาแตกขึ้นมาใหม่ เขาก็จะเป็นดอกเลยค่ะ เราก็จะตัดยอดเขาประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เขาด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่าปุ๋ยคอกค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขา ออกดอก และออกลูกให้เราอย่างเยอะเลยค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆมากเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวมะนาวก็จะมีลูกให้เรากินตลอดปีเลยค่ะ เพื่อนๆที่ปลูกมะนาวไว้ก็ลองทำวิธีนี้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ